ใจได้อยู่กับตัวแล้วพอมีทางจะทราบได้ แม้ที่สุดความเคลื่อนไหวไปมาของกาย ก็ทราบได้ ความเคลื่อนไหวไปมาของจิตที่คิดไปในอารมณ์ต่างๆ ก็พอทราบได้ เมื่อทำความระวังรักษาอยู่เช่นนี้เสมอไป ใจก็ชื่อว่าได้รับการบำรุง จากสติ คือความระมัดระวังของตัว สติ ซึ่งเป็นผู้ระมัดระวังก็พอได้รับการบำรุงเช่นเดียวกัน จะกลายเป็นผู้มีสติติดต่อ จิตใจที่เป็นไปกับด้วยสติต่างอันต่างได้รับการบำรุง ย่อมจะมีกำลังความสามารถขึ้นเป็นลำดับเช่นเดียวกับเด็กที่รับการบำรุงจากอาหารที่เสมอย่อมเติบโตขึ้นมาได้กลายเป็นผู้ใหญ่เช่นเราท่าน ฝั่งของจิตก็ย่อมมีวันเจริญเติบโต แต่ไม่ได้เติบโตในลักษณะของส่วนร่างกายหากเป็นความ เจริญขึ้นด้วยความรู้ความเข้าใจความรู้เหตุรู้ผล รู้ความเคลื่อนไหวดีชั่วผิดถูก พอมีทางที่จะ ดัดแปลงแก้ไข ในสิ่งที่บกพร่อง และ มีทางที่จะบำรุง จิตใจของตนให้เป็นไป ในแนวทาง แห่งธรรมะได้ ดังนั้นการ ส่งจิตเข้ามาอยู่กับตัวจึงเป็นเหตุที่จะทราบได้ในหลักธรรมที่ท่านแสดงไป ไม่ว่าท่านจะแสดงถึงเรื่อง อดีตคือเรื่องของท่านผู้ใดหรือสัตว์ตัวใดก็ตาม ท่านจะแสดงถึงเรื่อง ของเราก็ตาม จะแสดงถึงเรื่องอนาคตซึ่ง ทุกรูปทุกนามจะต้องเป็นไปนั้นๆอย่างนั้นๆก็ตาม เราจะทราบตามหลักปัจจุบันที่มีอยู่นี้ซึ่งเป็นผู้ที่จะเคลื่อนย้ายไปอนาคต ปรากฏอยู่กับตัวของเราในขณะที่ฟังธรรม นี่คือว่าเป็นผู้ฟังธรรมเพื่อหาเหตุผลเป็นการบำรุงจิตใจของเราให้มีความเจริญงอกงามขึ้นเป็นลำดับ ความเติบโตของใจก็คือความรู้ความฉลาด สามารถที่จะแก้ไขดัดแปลงตนให้ไปถูกทางได้และสามารถที่จะปลดเปลื้องความผิด ซึ่งเคยฝังในจิตใจของเรามานานออกได้เป็นลำดับลำดับด้วย ในขณะที่ฟังธรรม ซึ่งเราพยายามรักษาจิตไม่ให้ส่งออกไปภายนอกก็ชื่อว่าเป็นการบำรุงจิตใจของตนด้วยความสัมผัสแห่งธรรมการสัมผัสแห่งธรรมที่ท่านแสดงไปให้ได้รับทราบทางจิตใจของเราย่อมเป็นเหตุที่จะ เราจิตใจของเราให้มีความสงบเย็นใจไปในขณะที่ฟังธรรมเพราะอารมณ์แห่งธรรมกับอารมณ์ของโลกนั้นผิดกัน เช่นเดียวกับยาบำบัดโรคกับสิ่งที่แสลงต่อโรค ย่อมให้ผลต่างกัน สิ่งที่แสลง กับโรค แม้จะมีน้อยก็แสดงผลขึ้นมาตามมากตามน้อย ให้ทราบว่า นี่คือของแสลง ทำให้โรคของเรากำเริบไปเรื่อยๆ ถ้าแสลงมากตนเองไม่มีแก่ใจหรือไม่สนใจจะแก้ไขก็ย่อมมีทางจะเจริญขึ้นโดยลำดับเรียกว่ากำเริบมาก ยาเป็นสิ่งที่บำบัดโรคเมื่อถูกกับโรค คนไข้พยายามบำบัดตนด้วยยาที่ถูกกับโรคเสมอ โรคก็ย่อมมีวัน สงบลงไปได้ จนหายไปได้โดยเด็ด อารมณ์แห่งธรรมะจึงเป็นเช่นเดียวกับยาบำบัดโรค เพราะอารมณ์ของธรรมะที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับจิตนั้นไม่มีทุกข์เจือปน มีแต่จะทำจิตใจของเราผู้รับทราบตาม เนื้อหาของธรรมะที่ท่านแสดงไปให้เกิดความ สบายภายในจิตใจ จนกลายเป็นความสงบสุขขึ้นมาได้ในขณะที่ฟังเทศน์ จิต ในขณะ ที่ฟังเทศน์ ย่อมปรากฏเป็นความสงบง่าย กว่า การฝึกอบรมธรรมดาเช่นเรานั่งภาวนา เรานั่งภาวนาหรือทำกรรมฐานอยู่โดยลำพังตนเอง กับเรานั่งฟังเทศน์ ซึ่งท่านแสดงให้ฟังใจรู้สึกว่าสงบได้ง่ายกว่า การนั่งทำภาวนาโดยลำพังตนเอง เพราะในขณะนั้น จิตมีความจดจ่อ รอความ รู้จากธรรมะที่ท่านแสดงไปอยู่เสมอ ตามปกติจิตมีหน้าที่ อันเดียวเท่านั้น เมื่อได้จดจ่อหรือรู้อยู่กับสิ่งใด ก็ย่อมรู้อยู่เฉพาะสิ่งนั้น เมื่อธรรมะที่ท่านแสดงไป มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องทำให้เรารู้อยู่ทุกระยะระยะจิตที่รับรู้หรือรับทราบจากธรรมะ ตลอด เป็นไปอยู่ตลอดสายนั้นจึงเป็นเหตุให้จิตของเราได้รับความสงบ ลงได้ เนื่องจากความรู้สึกของเราที่เกี่ยวกับธรรมะที่ท่านแสดงมีความติดต่อกันไม่ขาดวรรคขาดตอน ใจก็กลายเป็นความสงบขึ้นมาได้ที่เรียกว่าเป็นตัวผล เหตุก็คือการรับทราบ จากธรรมะ โดยติดต่อกันไม่ขาดวรรคขาดตอนนั่นแหละ ผลจึงปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาในเวลาฟังธรรมเช่นนั้น ถ้า จิตขาดวรรคขาดตอนไม่รับทราบ ไปตามระยะแห่งธรรมะที่ท่านแสดง นั่นคือว่าการบำรุงจิตใจได้ขาด ไปเป็นตอนตอน ผลที่จะปรากฏจึงไม่ค่อยจะสมบูรณ์ตามให้ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เพราะเหตุขาดวรรคขาดตอน จิตที่สงบได้ด้วยการฟังธรรมสงบได้โดยวิธีที่กล่าวนี้ จะมีการอบรมภาวนาโดย ลำพังตนเอง จิตย่อมมีทางที่จะเล็ดรอดออกไปสู่อารมณ์ได้ง่าย ยิ่งกว่าการฟังธรรมะ ในเวลาท่านแสดงเพราะฉะนั้น ใจจึงไม่ค่อยจะปรากฏเป็นความสงบขึ้นได้ง่าย เหมือนอย่างการฟังเทศน์ ถ้าหากว่าจิตได้รับทราบจาก ธรรมะที่เรานำมาพิจารณา หรือว่านำมาบริกรรม เช่นกำหนดพุทโธ คำว่าพุทโธกับความรู้ของเราให้กลมกลืนเป็นอันเดียวกันไปตลอดสาย หรือกำหนดลมหายใจเข้าออกลมกับความรู้สึกของเราให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันไปตามระยะแห่งลมหายใจที่เข้าเข้าเข้าออกออก โดยติดต่อกันอยู่เสมอ ทั้งสอง บทแห่งธรรมที่กล่าวมานี้ เป็นทางที่จะให้ใจของเราได้รับความสงบเช่นเดียวกัน ฉะนั้นท่านจึง สอนไม่ให้เผลอในเวลา นั่งทำภาวนา เราไม่ต้องไปคาด ผลว่าจะปรากฏขึ้นมาอย่างไรในขณะ ที่นั่งทำกรรมฐาน แต่ให้ทำความรู้สึกอยู่ในปัจจุบันธรรมที่เรากำลัง ทำหน้าที่อยู่กับบทธรรมนั้นๆเท่านั้น นี่ชื่อว่าทำถูกต้องตามหลักของเหตุ ที่ท่านแสดงไว้ ผลจะเป็นที่สบายใจขึ้นมา เป็นระยะระยะ จนปรากฏขึ้นมาอย่างเต็มที่ แห่งภูมิของตน คำว่าสมาธิมีหลายขั้นตามกำลังของจิตที่จะบำเพ็ญได้แต่จะเป็นสมาธิขั้นใดภูมิใดก็ตามผลที่แสดงออกต้องเป็นความสงบสุข ให้ผู้ปฏิบัติได้เห็นอย่างชัดเจนแม้จะไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนก็ตาม แต่พอปรากฏขึ้นแล้วจะไม่มีทางสงสัยว่า นี่คืออะไร จะต้องทราบว่านี่คือความสุขอันเกิดจากการบำเพ็ญของเราเห็นประจักษ์ ท่านจึงเรียกว่าปัจจตัง คือรู้จำเพาะตน คำว่าปัจจตังนั้นไม่ได้หมายถึงธรรมะชั้นสูง คือการตรัสรู้ธรรมะโดยถ่ายเดียว แต่หมายถึง ทำเป็นขั้นๆของผู้ปฏิบัติจะพึงได้รับผลให้ประจักษ์กับใจของตน เป็นลำดับลำดับขึ้นไปเริ่มแรกแต่จิตของเรามีความฟุ้งซ่าน แต่เรามาอบรมจิตใจของเราให้ปรากฏเป็นความสงบเย็นใจขึ้นมา ประจักษ์กับตน ว่าเวลานี้ใจของเราสงบผิด จากที่เคยเป็นมาคือความฟุ้งซ่าน ที่ปรากฏมาแต่ก่อน เพียงเท่านี้ก็จัดว่าเป็นปัจจตังขั้นหนึ่งแล้วของผู้ปฏิบัติ ยิ่งการบำเพ็ญ เหตุ ได้เป็นไปอยู่เสมอผลนี้จะนอนตัวอยู่ไม่ได้ จะต้องเพิ่มความสงบความเย็นใจขึ้นเป็นลำดับลำดับ เหมือนเงาตามตัวเท่านั้น หลักธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อผู้บำเพ็ญยึดมาปฏิบัติ ตามจริตนิสัยของตนชอบแล้ว จะต้องเป็นไปเพื่อความสงบเย็นใจโดยถ่ายเดียวไม่มีพิษภัยอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้เป็นส่วนละเอียด แฝงอยู่ในการบำเพ็ญธรรมะนั่นเอง เป็นคุณสมบัติที่ผู้ปฏิบัติจะพึงปรารถนาล้วนๆแต่ที่ได้ทราบว่าผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ปรากฏ เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นมา เช่น เสียจริตบ้าง หรือพูดเพ้อไปต่างๆนานา บ้างเหล่านี้ เนื่องจาก ไม่ปฏิบัติให้ถูกตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า จึงเป็นเหตุให้แสดงผลไม่พึงปรารถนาขึ้นมา เพราะเจ้าตนไม่รู้หรือประการหนึ่งแม้จะรู้ ก็รู้ไปในทำนองที่ว่า เรารู้ทางแต่ไม่ทราบว่าทางผิดหรือผิด คนอื่นบอกว่าทางนี้เป็นทางผิดคุณไม่ควรจะเดินไปทางนี้ แล้วไม่ยอมเชื่อฟังเขา นี่เป็นทางที่ให้เดินทางผิด หรือผิดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นบุคคลประเภทนั้นขึ้นมา จิตเป็นของที่ละเอียดมาก ยากที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดกันธรรมดาได้ ต้องพิสูจน์ด้วยหลักธรรมะ ถึงจะเห็นได้อย่างชัดเจน จะเริ่มเห็นได้แต่ใจเริ่มมีความสงบดังที่เคยเรียนให้ทราบแล้ว วิธีที่จะพิสูจน์จิตใจของเราให้รู้ได้ชัดเป็นลำดับนั้น สิ่งที่ตรงและแน่วแน่ที่สุด ก็คือหลักการภาวนา นี่เป็นทางที่ตรงและแน่วแน่ที่สุด แน่นอนที่สุดที่จะให้รู้เรื่องของจิตอันเป็นหลักธรรมชาติ ส่วนใหญ่ของร่างกาย นี่คือหลักใหญ่โตของร่างกายทุกส่วน ถ้าธรรมชาตินี้ได้หลุดลอยออกไปเสีย ทุกส่วนแห่งร่างกายจะหมดคุณค่าลงทันที หรือว่าหมดความหมายไปทันที เท่าที่ส่วนร่างกายทุกส่วน ทำประโยชน์ให้เป็นไปอยู่ ก็เนื่องจากธรรมชาติที่รู้นี้ ยังครองตัวอยู่ภายในร่าง หากอันนี้ได้หลุดลอยไปเสียเมื่อไหร่ ร่างกายก็เป็นอื่นไปทันที ฉะนั้นใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ โปรดพยายามอบรมให้รู้เรื่องของใจ วิชาธรรมะทั้งหมด ที่เราปฏิบัติบำเพ็ญ เมื่อสงเคราะห์ลงแล้วก็เพื่อให้รู้วิธีปฏิบัติต่อใจของตนเอง รู้วิถีทางเดินของตนของใจ รู้วิธีแก้ไขความคิดความปรุงของใจ ที่เห็นว่าไม่สมควร รู้วิธีที่จะส่งเสริมจิตใจในทางที่เห็นว่าถูกต้องดีงามแล้วให้มีความเจริญรุ่งเรืองหรือช่ำชองขึ้นไปเป็นลำดับ จนสามารถรู้แจ้งแทงตลอดตามหลักความจริงทุกประเภทไม่ว่าภายนอกภายใน ถ้าเรียนรู้แจ้งทางจิตใจแล้วเราจะทราบได้หมด แม้จะไม่สามารถนับ ได้เหมือนอย่างนับเม็ดหินเม็ดทรายก็ตาม ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ว่าโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงโลก นั้น ในสาธารณะทั่วไปของคุณสมบัติแห่งสาวกทั้งหลายแล้ว หมายถึงเรื่องตามหลักความจริงของโลก ทั้งที่เป็นโลกนอกโลกในกว้างแคบแค่ไหนสามารถรู้เท่าตามหลักความจริง ของสิ่งทั้งปวงนั้นเสียสิ้นไม่มีสิ่งใดที่จะติดข้อง ให้เป็นเครื่องพัวพันจิตใจแม้แต่น้อย นี่เรียกว่าโลกวิทู รู้แจ้งเห็นจริง ไม่ติด ไม่ข้อง แต่คุณสมบัติของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอีกประเภทหนึ่ง หรือสมบัติของพระสาวกเป็นบางท่านที่มีความสามารถ ดังพระสารีบุตร ที่มีในตำราว่า ฝนตก ทั้ง7 วัน 7 คืนไม่มีเวลาหยุดยั้งเลยนั่น พระสารีบุตรสามารถจะนับ เม็ดฝนได้ทุกเม็ดโดยไม่ให้ขาด หรือผ่านพ้นความ รู้ของท่านไปได้แม้แต่เม็ดเดียว นี่พูดถึงเรื่องสมรรถภาพคือความสามารถของสาวก คือพระสารีบุตรเป็นผู้สามารถ แต่บรรดาสาวกเหล่านั้น ไม่มีความสามารถทั้งๆที่ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ เช่นเดียวกับพระสารีบุตร แม้เช่นนั้นพระสารีบุตรก็ไม่สามารถ หรือทัดเทียมองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้การระลึกชาติ ถอยหลังก็ดี จะเล็งญาณไปเรื่องอนาคตก็ดี ส่วนพระพุทธเจ้านั้นสามารถ ได้หมด เนี่ยที่ว่าอำนาจวาสนานั้นมีความแตกต่างกันอย่างนี้ ฉะนั้นคำว่าโลกวิทู ในคุณสมบัติของพระพุทธเจ้านั้น เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวธรรมทั่วไปในไตรโลกธาตุนี้ด้วย เมื่อจะทรงหยิบยกสิ่งใดขึ้นมานับมาอ่าน ตรวจตราหรือไตร่ตรองสามารถ นับอ่านได้หมดทุกชิ้นด้วย พระพุทธเจ้า มีคุณสมบัติได้ทั้งสองประการ คือโลกวิทูในหลักความจริง เห็นแจ้งเห็นจริงตามสภาพสภาวะธรรมทั้งหลายด้วยหนึ่ง สามารถที่จะหยิบยกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะมีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ก็ตาม ขึ้นมานับผ่านให้ได้ทุกชิ้นทุกอันโดยไม่มีค่าเคลื่อนด้วยหนึ่ง ส่วนสาวกนั้น ที่เป็นประจำหลัก ของโลกวิทู คือองค์แห่งความบริสุทธิ์ของท่านนั้นก็คือว่ารู้แจ้งเห็นจริงตาม สภาวะธรรมทั่วๆไป ท่านจะเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตามในสิ่งที่ว่าท่านรู้แจ้งเห็นจริงนั้น ท่านเพียงยกเอาสิ่งที่ท่านเคยเห็นเคยรู้ เฉพาะอย่างยิ่งคือส่วนร่างกายและจิตใจที่มีอยู่ในองค์ของท่าน แยกออกเป็นธาตุเป็นขันธ์ ตีแผ่ไปเป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา แผ่กระจายไปหมดทั่วทั้งโลกธาตุจะไม่มีสิ่งใดชิ้นใด แม้ชิ้นหนึ่ง จะผิดแปลกจากความเป็นอยู่จะผิดแปลกจากกัน ซึ่งแสดงตัวอยู่ ในองค์แห่งขันธ์ของท่าน คือของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สภาพเหล่านี้มี ความเป็นจริงอยู่ด้วยไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาฉันใดสภาพทั่วๆไปในไตรโลกธาตุนี้ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน นี่เป็นสิ่งที่ประทับ ใจของท่าน โดยหลักปัญญา นี่แหละที่เรียกว่าโลกวิทู ท่านรู้แจ้งเห็นจริงโลก เทียบเคียงกันได้ทุกส่วน ในส่วนแห่งร่างกายของท่านกับโลกธาตุทั่วๆไป ว่าไม่มีสิ่งใดผิดแปลกจากกัน แต่พูดถึงเรื่องไตรลักษณ์ก็ดีแต่พูดถึงหลักความจริง แห่งความมีอยู่ของสิ่งทั่วๆไปก็ดี มันเป็นแต่ละอย่างละอย่าง ตามความจริงของมันอยู่เช่นนั้น นี่เป็นคุณสมบัติของสาวก แต่ท่านจะสามารถหยิบยกเช่น พิจารณาย้อนหลัง ในเรื่องอดีตชาติจะได้สักกี่ภพกี่ชาตินั้น นั่นตามแต่ความสามารถของท่าน จะได้มากได้น้อย มีความผิดแปลกกันเป็นรายๆไป แต่ปัจจุบันซึ่งเป็นสิ่งที่เหมือนกัน ไม่มี เพี้ยนกันแม้แต่น้อยนั่นก็คือความบริสุทธิ์ของจิต ที่ปรากฏอยู่ใน ใจ นับแต่ขณะที่ได้ตรัสรู้แล้วว่านะนั่นว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีอดีตอนาคต จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับจิตดวงนี้ได้ เพราะปัจจุบันนี้เป็นจิตที่บริสุทธิ์ อนาคตจะไปปรากฏตัวอย่างไรให้ผิดจากความบริสุทธิ์นี้เป็นไม่มี เชื้อที่ทำให้พาให้เกิดแก่เจ็บตายเป็นมาไม่รู้กี่กัป ก็เป็นอันมากหมดลงแล้วในปัจจุบันจิตที่เป็นจิตที่เป็นจิตดวงบริสุทธิ์นี้ อนาคต ที่จะปรากฏเป็นภพเป็นชาติข้างหน้านั้นไม่มี เพราะธรรมชาตินี้ได้ตัดภพชาติในตัวเองเสร็จสิ้นแล้ว ถ้าพูดถึงเชื้อก็ได้ทำลายไปแล้วเชื้อที่ได้ให้เกิดเป็นติดต่อ ก่อแขนงให้เป็นภพเป็นชาติ ต่อไปนั้น ได้ถูกทำลายเสียแล้วในใจดวงนี้ บัดนี้ใจดวงนี้เป็น ดวงที่บริสุทธิ์เต็มที่แล้วหมดเหตุหมดปัจจัยที่จะทำให้เกิดแก่เจ็บตายได้อีก แม้ขณะนี้ก็ไม่มีอันใดที่จะสั่งสมอารมณ์ ให้เป็นไปเพื่อภพเพื่อชาติให้เป็นไปเพื่อความรักความชัง ความกำหนัดยินดี ให้เป็นไปเพื่อความลุ่มหลง หมดความเกาะเกี่ยวกับสมมุติใดๆแล้ว ทรงไว้แล้วซึ่งวิมุตติคือความหลุดพ้นโดยเอกเทศของตัวเอง อันนี้เหมือนกัน ไม่ว่าสาวกองค์ใด นับตั้งแต่สาวกองค์แรกจนกระทั่งถึงสาวกองค์สุดท้าย ไม่มีอะไรผิดแปลกกันในความบริสุทธิ์นี้และสามารถที่จะ ประกาศตัวได้ ประจักษ์ใจ ว่าเป็นผู้สิ้นเหตุสิ้นปัจจัย เรื่องความกังวลที่เคยก่อมาเป็นลำดับลำดา ได้แก่ภพชาติ ความทุกข์ ความลำบากที่ตามมากับภพกับชาตินั้นจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ดี และภพชาติข้างหน้าที่จะก่อทุกข์ความลำบากให้ติดต่อแขนงกันไปอีกก็ดี ได้สิ้นสุดลงแล้วในปัจจุบันนี้ นี่เป็นเรื่องความจริงของสาวก ที่ได้รับ จิตเสมอภาคกัน รู้เท่ากัน นัตถิเสยโยวปาปิโย ไม่มีสาวกองค์ใดจะมีความยิ่งหย่อนกว่ากันในหลักธรรมชาตินี้นับแต่พระพุทธเจ้าลงมา เหมือนกันหมด นี่ท่านเรียกว่า ถ้าเรียกว่าจิตก็จิตวิเศษ แม้จะอยู่ในร่างที่ สกปรกโสมมก็ตาม ธรรมชาตินั้นไม่ได้เป็นไปด้วย จะอยู่ด้วยกันก็เป็นคนละชิ้นละอัน เช่นเดียวกับทองคำ แม้จะวางไว้ในตมในโคลนก็ตาม ตมโคลนก็เป็นตมโคลนทองคำต้องเป็นทองคำในหลักธรรมชาติ จะไม่เชื่อมถึงกันได้ ชื่อก็เป็นคนละชื่อกัน นี่ถ้าจะพูดถึงเรื่องทองคำซึ่งเป็นด้านวัตถุ ก็เหมือนกับ ผ้าขี้ริ้วห่อทองคำ ผ้าขี้ริ้วหมายถึงธาตุขันธ์สกลกายของเรา ทองคำหมายถึงทองคำธรรมชาติ ได้แก่ความบริสุทธิ์ ที่จำเพาะใจ นี่แหละบ่อแห่งความสุข โปรดหาให้เจอ ถ้าเจอนี่แล้วจะหมดความหวังใดๆทั้งนั้น ไม่มีสิ่งใดที่จะ มาก หรือมีคุณค่าเกิน สุขที่เป็นความพอดีได้แก่ความบริสุทธิ์ของใจนี้ สุขนี้คือสุขพอดี ไม่ยิ่งไม่หย่อน ไม่ลดไม่ด้อยลงไป เป็นความสม่ำเสมอภาค ปัจจุบันนี้เป็นอยู่ชั้นใด เรื่องอนาคต ของธรรมชาตินี้ ก็ไม่มีที่จะคาดหมาย คำว่าปัจจุบันและอนาคตนั้นเราพูดตามหลักสมมติ คือการที่ผ่านมาผ่านมานั้นเรียกว่าอดีต การที่เป็นไปอยู่ในบัดนี้เรียกว่าปัจจุบัน การที่จะเป็นไปข้างหน้านั้นเรียกว่าอนาคต จิตนี้ได้เป็นการเช่นนี้ ถ้าการก็เรียกว่าอากาลิโกเสีย คือไม่ใช่การอยู่นั่นแหละ ธรรมชาตินี้ถ้าเราจะเทียบตามโลกโลกอาจารย์ก็ต้องขออภัยด้วย แต่เป็นความจำเป็นที่จะเทียบแม้ไม่รู้ก็พอจะเทียบกันได้ว่าเหมือนอย่างอวกาศ ถ้าเป็นอวกาศว่างเปล่าไม่มีวัตถุใดๆที่จะเป็นเครื่องเทียบเคียงแล้วจะเรียกสภาพที่เป็นอวกาศนั้นเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกตะวันออกไม่ได้ นี่ก็เหมือนกัน ที่เราพูดถึงทิศเหนือทิศใต้ได้ก็เพราะมีสิ่งเทียบเคียงกันอยู่ คาดพิงกันอยู่ ธรรมชาติของใจที่หมดสมมุติแล้วก็ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน จะเรียกการเรียกเวลา ไม่ได้ ไม่มีการไม่มีเวลา เพราะไม่มีสมมุติอยู่ในหลักธรรมชาติอันเป็นตัววิมุตตินั้นคำว่าวิมุตติก็คือหลุดพ้นจาก ความสมมุติแล้วเราจะเรียกว่าทางไหนได้อีก นั่นการจึงไม่มี เมื่อการไม่มีแล้วการเกิดการตายการเที่ยงหรือไม่เที่ยงเราจะเอา ที่ไหนมาพูด เพราะธรรมชาตินั้นไม่ได้อำนวยแล้ว ไม่ได้อยู่ในกรอบของสิ่งเหล่านี้แล้ว นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านอยู่อย่างนั้น สาวกอรหันต์ท่านอยู่อย่างนั้น เมื่อนิพพานไปแล้วท่านก็อยู่อย่างนั้นปัจจุบันที่ธาตุขันธ์ยังอยู่ธรรมชาติคือจิตที่บริสุทธิ์นั้นท่านก็อยู่อย่างนั้น ถ้าไม่อยู่แบบเราเราท่านท่าน ที่มีสมมุติ หุ้มห่ออยู่ภายในจิตใจ อันเป็นเอียงหน้าเอียงหลังเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงกาลเอียงเวลา เดือนปีนาทีโมงอยู่เช่นนั้น ท่านไม่มี นี่เราจะเห็นว่าเป็นอย่างไรบ้าง อยู่ในโลกก็ไม่เหมือนโลก นี่แหละธรรมชาตินี้ถ้าชำระให้บริสุทธิ์แล้วต้องเป็นอย่างนี้โดยกันทุกดวงชื่อว่าจิตแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะวิเศษยิ่งกว่าจิต เมื่อได้ฝึกทรมานให้เต็มที่แล้ว และไม่มีอะไรที่จะเลวทรามยิ่งกว่าจิตเมื่อปล่อยให้เลวทราม โดยตัวเองไม่นำพา และปล่อยตามเรื่องตามราวตามบุญตามกรรม ก็เหมือนกับน้ำที่ไหลลง สู่ทางต่ำเสมอต่ำเท่าไรยิ่งดีไหลไปจนหมดไม่มีเหลือ หลังที่เราท่านทั้งหลาย ได้มา พยายามมาอุตสาห์บำเพ็ญเต็มสติกำลังความสามารถอย่างนี้ ชื่อว่าดำเนินตามแนวทางของพระพุทธเจ้า แม้พระองค์จะเดินหน้าเราก็ตามเสด็จ ท่านถึงวัน นี้เราก็อาจจะถึงวันพรุ่งนี้เพราะเดินตามทางสายเดียวกันสวากขาตธรรมก็คือธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินไปแล้วและได้ผลมาไปแล้ว เราดำเนินตามหลักของสวากขาตธรรมก็คือก้าวตามเสด็จพระพุทธเจ้าไม่ได้ห่างไกลจากหลักธรรมแล้วก็ชื่อว่าไม่ได้ห่างไกลจากพระพุทธเจ้านั่นแหละ ผลพระพุทธพระองค์ได้รับฉันใดสวากขาตธรรมก็ชี้บอกผลฉันนั้น ไม่มีผิดแต่แตกต่างกันแม้แต่น้อย นั้นจึงเป็นที่ภาคภูมิใจสำหรับเราที่ได้เกิดมาในพระพุทธศาสนาและได้ สละเวลา เลือดเนื้อชีวิตของเราพลีสำหรับบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์องค์พระรัตนตรัย ถวายชีวิตต่อพระองค์ท่าน นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเพราะอำนาจวาสนาของเราอย่างนี้ จึงขอขอบคุณและอนุโมทนากับบรรดาท่านทั้งหลายทุกๆท่านและขอยุติธรรมเทศนา